โอเคดูนะครับวิธีการทำ ดักจั๊กจั่นนะครับ นี่ครับ
โอ้ไม่ใช่เยอะ เดี๋ยวหมดคำเดียวพอกะ มันเน็ตแล้วกันนะ
ได้แล้วเหรอนั่นติดเลย อุปกรณ์นะครับเรียบร้อยแล้วครับนี่
นะครับ นี่ครับเตรียมพร้อมครับ นี่ครับเราขึ้นไปจับจั๊กจั่นข้างบนครับ เอา
อันนี้ก็ราคาไม่แพงนะครับ
แพงครับ20 บาท
20 บาทนะครับนี่
เดี๋ยวมันขึ้นครับ
ตามท้องตลาดสามารถไปซื้อหาซื้อได้เลยนะครับนี่ เอาไว้ดักจับแมลงวันครับ
นี่ครับอุ้ย
นี่ครับคือต้นไม้นี่ครับ ความสูงระดับพื้นก็30 เมตรนะครับ
เฮ้ยครับเอาขึ้นไปจับกัน
นี่ ถอดรองเท้าแล้วครับนี่ดึงกางเกงขึ้นแล้วก็ฟิตขนาดครับนี่
ครับ
นี่ครับ อันนี้ไม่ใช่ลิงนะครับนี่ยูทูบเบอร์ไก่นะครับไก่ดอยแหลมนะครับนี่
ขึ้นไปจับจั๊กจั่นครับ
นี่ขึ้นแล้วครับขึ้นไปแล้วโอ้โหสุดยอดเลยครับนี่
จับเกา
อุปกรณ์ขึ้นไปแล้วครับเตรียมจับจั๊กจั่นนะ คือไปจับนี่ครับไก่ จับจั๊กจั่น นี่ครับ นี่ ได้มาอยู่2 ตัว
เลยแล้วครับ
ไปแล้วครับไปแล้ว โน่นโน่น
เอาไหมครับถึงไหมครับถึงไหมถึงไหม
นี่ครับไม้ซีไปแล้ว
ถึงอยู่ถึงอยู่เฮ้ยเฮ้ยติดอะไรวะ โอ้นักวะ
โอ้หนีหมดแล้วครับโอ้ย
ได้ครับได้แล้วครับ
ได้มา1 ตัวแล้วครับ
โอ้โหหนีเว้ย
โอ้หนีไม่หักเลย
หนีเลยเว้ย แหม จึบ จึบ
นี่ครับ
จึบ
ได้3 ตัว
สี่ครับ
4 ตัว
ครับ
5 ตัว
เอ๊ะมีถุงนะขึ้นมาด้วย
นี่ครับ
ได้แล้วครับได้แล้วครับ
คือไปอีกรอบแล้วครับไม้ครับไม้ขึ้นไปอีกรอบแล้วครับพี่น้องพี่น้องดูครับดู โห นี่ครับนี่ครับ ไม้ นี่ นี่ครับนี่โอ้โหแย่อยู่ครับนี่ หนีหมดแล้วครับ หนีหมดแล้วไม่รู้ได้กี่ตัวครับรอบที่สอง ไม่รู้ได้แค่กระดับเปล่าหรือเปล่าครับ เอาหน้าสักใต้จอยจุนนั่นเตะกันเนี่ย รอบที่สามไปแล้วครับนี่ กำลังแย่อยู่ครับนี่ โหรอบที่สามได้ครับหลายตัวเลยครับโอ้พี่น้องดูเลยครับนี่ โหสุดยอด ได้กี่ตัวไม่รู้นะครับรอบที่ห้า โอ้ไปแล้วครับโอ้ยโอ้โหบิน โอ้โหเสียดายมากเลยครับ คือไปอีกรอบแล้วครับนี่ โอ้ติดไปแล้วสองตัวโอ้หนีครับหนี
เฮ้ยหนีเหรอ
โอ้ย เสียดายมากเลย
ที่มาทิศหลายๆก็เอาลงมา
กระดานมันรุดติ๊กๆนะกะ
แต่มันรู้จริงๆอะ
นี่ครับวิถีชีวิตของคนดอยจักรจัง
เฮ้ยแล้วหนีหมดแล้วเว้ย ไปไหนหมดแล้ว
นี่ ขึ้นไปอีกรอบแล้วครับจับได้ไหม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 ไม่ได้หนีครับ เสียดายครับเสียดาย
หนีไปไหนหมดแล้ววะ โอ้ยหนีไปหมดแล้ว มันหนีไปหมดแล้วเว้ย
โอ้โห
ได้แค่นี้
นี่ครับ
หนีไปหมด
ได้มาแล้วครับนี่โอ้โห ได้ยินเสียงร้องไหมครับพี่น้องได้ยินเสียงร้องไหมครับ นี่ มีตัวใหญ่กับตัวเล็กผสมกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13
ขึ้นไปจากข้างบนมาครับ โอ้ เหนื่อยมากครับเนี่ย ขึ้นไปจากข้างบนมา
โชว์ผลงานหน่อยครับผลงานได้กี่ตัวครับได้กี่ตัว
<laughs> เพิ่งลงมาครับ โอ้ไม่ค่ากรรมครับได้เยอะไหมนี่ครับโอ้โห ได้เยอะครับได้เยอะครับ นี่ครับ จับมาได้ ได้แค่นี้ครับ หนีหมดเลยครับ ครับ กดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ ช่องผมนะครับ ผมครับ สวัสดีครับ